ให้ลูกกินนมสต๊อกที่แช่ฟรีซแต่รสชาตินมมันเหม็นหืนแม่ลองชิมแล้วแม่แทบอ้วกนะคะมันเสียไหมแม่จะให้ลูกทานได้ไหมคะสงสารลูกมากจะรู้ได้อย่างไรว่านมแม่เน่าเสียบูดนะคะ3อาการดังนี้แม่
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
นมแม่ที่แช่ฟรีซนะคะแล้วเอามาละลายค่ะจะมีความเป็นไงคะเหม็นหืนรสชาติอาจจะไม่ค่อยอร่อยไม่กลมกล่อมเท่ากับนมแม่ที่ปั๊มสดใหม่นะคะแล้วก็มีความที่แบบว่า ตั้งทิ้งไว้เนี่ยมีความแบบตกตะกอนเป็นเม็ดสีขาวๆนะคะเนาะในส่วนของตรงนี้คือจะต้องบอกว่าเจอได้ในส่วนของการที่ทำไมนมแม่เหม็นหืนนะคะคือชิมแล้วแบบมันจะมีความที่แบบโอ้โหขึ้นคอมีความแบบขึ้นคอแทบอ้วกอะไรเงี้ยมันเจอได้เพราะว่าในนมแม่ค่ะมันมีแบบ จากน้ำย่อยไลเปสนะคะที่แบบมันย่อยไขมันก็เลยจะทำให้นมแม่เราเหม็นหืนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณแม่บางคนนะคะปั๊มนมเสร็จแล้วตอนที่เราค่ะ รีดแอร์รีดอากาศนะคะออกมาจากถุงเก็บน้ำนมเรารีดออกมาได้ไม่หมดทั้งหมดแล้วเราอ่ะไม่ได้เคลื่อนนมอ่ะไปแช่ freeze เร็วถ้าเราหารีดแอร์ไม่หมดนะคะหรือว่าเราอ่ะไม่ได้เคลื่อนน้ำนมแม่ขึ้นมาแช่ freeze เร็วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งทำให้นมถุงนั้นเหม็นหืนแล้วก็ถ้าเราอะค่ะเอาลูกนะคะกินนมแม่แบบอุ่นๆก็จะยิ่งเพิ่มความเหม็นหืนขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นคือแก้อย่างไรหลังจากที่เราปั๊มนมเสร็จแล้วนะคะปั๊มนมได้ปริมาณเพียงพอที่เราโอเคในแต่ละถุงแล้วไล่อากาศออกให้หมดนะคะวางใส่จานไล่อากาศออกให้หมดจากนั้นซีลแล้วก็เอารีบขึ้นแช่นะคะขึ้นแช่ในช่องฟรีซนะคะแล้วก็เวลาที่เราอะค่ะจะให้ลูกกินนมแม่แนะนำว่ากินนมแบบเย็นนะคะจะลดการเหม็นหืนได้ feel มันจะดีกว่านะคะถ้าลูกยอมกินแบบเย็นให้ลูกกินแบบเย็นไปได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้แม่จะรู้ได้อย่างไรว่านมแม่เน่าเสียบูดนะคะ3อาการดังนี้แม่ต้องรู้ก่อนว่าแต่ละอุณหภูมิเก็บแช่ได้นานแค่ไหนพยายามเก็บให้ได้ตามนั้นเป๊ะๆนึกออกไหมคะแล้วก็พยายามเอานมแม่ไอ้ที่มันปั๊มก่อนหน้าเนี่ยมาใช้ก่อนนะคะ3สัญญาณบ่งบอกว่านมแม่เน่าบูดเสีย1เป็นไงคะ เปิดขึ้นมากลิ่นนำมาเลยแม่กลิ่นนี่คือแบบเสียเปรี้ยวมาเลยถ้าสมมุติว่ากลิ่นขนาดนั้น2ชิมถ้าชิมเข้าไปเสร็จปุ๊บเปรี้ยวมันจะแบบ feel นมบูดนมบูดนมเสียนะคะแบบนั้นเลยชิมเข้าไปปุ๊บเปรี้ยวนะคะกับ3คือหลังจากที่เราอะค่ะละลายนมแล้วเราตั้งทิ้งไว้โดยทั่วไปถ้าปกติมันจะแยกชั้นกันไอ้ไขมันที่เป็น fat มันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราละลายเสร็จปุ๊บเราตั้งทิ้งไว้พระเจ้ามันนะคะไม่แยกชั้นกันเลยนะคะแล้วมีครบหมดเลยนะคะตั้งแต่กลิ่นชิมนะคะแล้วเปรี้ยวนะคะแล้วแบบแยกไม่แยกเขาเรียกอะไรคือแบบไม่แยกชั้นกันโอเสียค่ะทิ้งนะคะโอเคไหมคะที่รักขาตอบนะคะคุณแม่อัยรัตน์นะ